สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ เดือนกุมภาเป็นเดือนแห่งความรักหรือวันวาเลนไทน์วันนี้แอดมินมีของใหม่ๆมาฝากคุณอีกแล้วค่ะ จาก Michael Kors หรือที่เรารู้จักและก็เรียกติดปากว่า MK นะคะ ตัวกระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าสตางค์ค่ะ ดีไซน์สวยมากนะคะ โลโก้เด่นชัดเลยคือตัว MK ด้านหน้า ส่วนด้านหลังเนี่ยมีช่องซิปแยกนะคะสำหรับคนที่ไม่อยาก เปิดปิดเพื่อเก็บ เหรียญ ใบนี้เหมาะค่ะ เนื่องจากว่าช่องซิปยาว แล้วก็อยู่ด้านนอกด้วยไม่รวมกับช่องใส่บัตร แล้วก็ช่องใส่ธนบัตรที่อยู่ด้านใน ใบนี้ภายใน ใส่อะไรได้บ้าง มีช่องใส่บัตรกี่ช่อง ตัวกระเป๋ารุ่นนี้นะคะ ภายในคุณสามารถใส่โทรศัพท์ได้ค่ะ 2 เครื่องยังได้เลยนะคะ แต่ว่าส่วนมากแล้วเราก็มีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียวนะคะ อีกเครื่องหนึ่งก็จะอยู่ติดมืออยู่ตลอด ภายในใส่บัตรได้ 12 ช่องค่ะ ใครที่บัตรเยอะ ทั้งบัตรประชาชน ใบขับขี่ บัตร ATM หรือบัตร ส่วนลดร้านค้าต่างๆ ใบนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ ภายในแอดมินพาคุณดูนะคะ เดี๋ยวท้ายๆคลิปเนี่ยจะไปดูของจริงสัมผัส ไปพร้อมๆกับแอดมินอีกรอบหนึ่ง ด้านข้างของตัวกระเป๋าโฟกัสให้ดูนะคะว่าด้านบนจะหนากว่าด้านล่างหรือที่เราเรียกกันว่าทรงสลิมนั่นเองค่ะ คุณอาจจะเห็นนี่ค่ะ ด้าน ข้าง ด้านหลัง เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้านในกันบ้างนะคะ ช่องซิปรูดใช้งานได้ดีไม่ติดขัดนะคะ ภายในของตัว ช่องซิปลักษณะก็จะประมาณนี้นะคะ มีโลโก้ของแบรนด์อยู่ ถือว่าเป็นอีกใบหนึ่งนะคะ ที่แอดมินได้หยิบจับสัมผัสแล้วบอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนสำหรับตัวกระเป๋าสตางค์ใบนี้นะคะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ภายในของกระเป๋ากันบ้างนะคะว่า ด้านนอกที่เห็นสวยงามแล้วเนี่ยด้านในจะเป็นยังไงบ้าง หนัง นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินพาคุณไปสัมผัส ชัดๆกันเลยค่ะ ช่องใส่บัตรนะคะ ที่บอกว่ามี 12 ช่องนี่ค่ะ ตรงกลางก็จะมีช่องซิปอีก 1 ช่องนะคะสำหรับคนที่ อยากจะเก็บอะไรเช่น กุญแจ ล็อกเกอร์กุญแจ บ้านเล็กๆในช่องนี้คุณสามารถ safety เก็บได้นะคะ ด้านนอกก็จะมีช่องให้เราใส่ธนบัตรอีก 1 ช่อง อันนี้จะเป็น เหมือนกับ care card นะคะของแบรนด์ที่มาพร้อมวิธีการดูแล ส่วนชิ้นนี้ก็จะเป็นป้ายหรือ tag ราคาก็จะแจ้งชื่อรุ่นบาร์โค้ดราคา แล้วก็รหัสของสินค้ามั่นใจได้นะคะ ซื้อที่นี่คุณได้ของแท้แน่นอนค่ะ ด้านหน้าตัวกุญแจนะคะ ถามว่ามีน้ำหนักไหม อันนี้แอดมินก็ต้องพูดตามตรงนะคะว่าตัวกุญแจที่เป็นโลโก้ของแบรนด์ชิ้นนี้เนี่ยมีน้ำหนักพอสมควรค่ะ ถ้าคุณชอบใจก็ทักทายกันมาได้นะคะ